สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขายอีกหนึ่งรถแปลกหายากนะครับ ก็จากค่าย Honda นะนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น Honda NM4 นะครับ เป็นรถสีน้ำเงินนะครับ วิ่งน้อยนะครับ คันนี้วิ่งหลักพันโล เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดภายนอกรอบคันก่อนแล้วกันนะครับ เป็นรถของ โมเดลปี 15 นะครับ ออกศูนย์ Honda Big Wing นะครับ ออกศูนย์ Honda Big Wing นะครับ แล้วก็ตอนนั้นที่ออกศูนย์ Honda เนี่ย ราคาต้องบอกว่า 529,000 บาทนะ ตอนเปิดตัว ซึ่งเป็นรถสกูตเตอร์นะครับ เป็นรถบิ๊กไบค์เป็น Bigscooter ของ Honda ที่พิกัด CC สูงที่สุดนะณเวลานั้นนะ เพราะตอนนั้น Honda Goldwing ยังไม่ออกตัวเกียร์ DCT มา Africa Twin ยังไม่ออกตัวเกียร์ DCT มา ถือว่าตัวนี้ก็จะเป็น โมเดลแรก ๆ ที่ทำ Honda ได้ทำ ระบบเกียร์DCT นะครับ หรือตัวที่เป็น Dual Clutch นะครับ คันนี้ก็เป็นรถสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ จากรถเดิมแน่นอนนะครับ นอกจากสี แล้วก็ยังมี เบาะหนังนะครับ เบาะเนี่ยจะเป็นหนัง Alcantara นะครับ หุ้มได้สีเดียวกับสีรถนะ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ถือว่าสวยนะ เบาะนุ่มมากเลย ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อน แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ตัว Honda NM4 เนี่ย ตัวเบาะเขาเนี่ยสามารถจะปรับสูงต่ำได้นะครับ ตั้งฉากได้ปรับได้ถึง 3-4 ระดับเลยนะครับ แล้วก็สามารถจะปรับลงมาเพื่อให้เป็นที่นั่งของผู้เดินทางหรือภรรเมียของ คุณท่านทั้งหลายนะครับผม แล้วก็ คันนี้รถสวยนะครับ ทะเบียนเป็นทะเบียนนี้เลยนะครับ1กน595 ทะเบียนสวยอยู่นะ ถ้าเกิดไม่ซีเรียสก็ต้องไปย้ายเข้ากรุงเทพหรือจะคนที่ซื้อไปอยู่จังหวัดไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง ยางยังใหม่นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยางดอกยางยังลึกอยู่ยังเต็มอยู่เลยนะครับ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ยางเอวอนนะครับ ยางสวยยางสวยนะครับ ขนยางยังอยู่เลยนะครับ คันนี้คุ้มนะครับ ซื้อไปไม่ต้องไป ตกแต่งอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ท่อเสียเป็น Akrapovic แท้ไทเทเนียมนะครับ ปลายสุดเป็นคาร์บอน อันนี้เป็นท่อแท้นะครับ เป็นท่ออาคาแท้นะครับ ไม่ใช่ท่ออาคาจีนหรือท่ออาคาไทยนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของ สภาพรถต่างๆเนี่ยแน่นอนนะครับรถว่าไม่มีล้มไม่มีชนแน่นอนนะครับ ดูจากพวก เนี่ยหมดต่างๆนะครับ พวกนี้สวยนะครับ ที่โช้คที่ปั๊มเบรกคือถ้ารถอุบัติเหตุดูไม่ยากครับ <laughs> ดูไม่ยากนะครับ พยายามก้มไปข้างล่างให้ดูก่อนนะ ว่ารถสวยจริงนะครับ ไร้ริ้วรอยแล้วก็ มี กล่องเก็บของด้านหน้าคันนี้ผมต้องบอกว่าบางลูกค้าเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะครับมันเป็นผมไม่แน่ใจว่าเป็นชาวฝรั่งเศสหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูในเล่มทะเบียนทีนึงแต่เป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วก็ เขาเหมือนกับอาจจะชื่นชอบ กันดั้มหรือเปล่า เพราะว่าถ้าดูจากตรงนี้สีน้ำเงินตัดสีแดงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนกันดั้มเลยด้านหน้านะครับแล้วก็ ช่องเก็บของจะมีด้านซ้ายและด้านขวานะครับด้านขวาก็จะลึกหน่อยใส่ขวดน้ำได้สบายๆนะครับแล้วก็ อย่าลืมผมลืมบอกไปพวกคู่มือนะครับ book service มีครบนะครับเหมือนออกใหม่เลยนะครับ book service คู่มือมีครบกุญแจ2ดอกแท้จากโรงงานนะครับชิวหน้าเดิมเป็นสีใสนะครับชิวแต่งที่ร้านมีเผื่อใครอยากจะเปลี่ยน กล่องข้างนี้ นะครับก็จะใส่ของได้น้อยกว่ากล่องด้านขวาแต่ว่ามีช่องชาร์จ USR Power Outlet ให้ด้วยนะครับ12 โวลต์นะครับ ก็ไปชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือเก็บโทรศัพท์มือถือพอได้อยู่นะแต่ข้างนู้นเก็บหมวกกันน็อกได้ช่องข้างนี้สามารถล็อกได้โดยใช้การใช้กุญแจของตัวรถ นะครับผมอุ้ย ล่วง ล่วงล่วง โอเค กุญแจเป็นดอกแท้นะครับอีกดอกหนึ่งก็ยังมีอยู่นี่ครับตัวเบาะรุ่นนี้นะครับก็เสียบแบบนี้เนาะแล้วก็บิด นี่ ปรับเป็นเบาะคนซ้อนนะครับเบาะคนซ้อนนี่พักเท้า แล้วก็สามารถจะบิด แล้วก็ยกขึ้นมา จะได้ในตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3นะครับได้3 step นะครับ3 step 3 step ในการพิงแล้วก็1 step ในการเก็บเบาะนั่นเองนะครับอันนี้เป็นช่องเติมน้ำมันนั่นเองนะครับตัวแฮนด์ก็ค่อนข้างที่จะ กว้างนะครับกระจกมองข้างอยู่ใน body รถมองเห็นได้ถนัดตานะครับถนัดตาแล้วก็เครื่องยนต์เป็นหัวฉีดอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็น parking brake นะครับ รถที่เป็นพวกสกูตเตอร์ออโต้ทั้งหลายเนี่ย มันไม่มีเกียร์แบบที่สามารถจะล็อกเกียร์การรถไหลได้เวลาจอดทางลาดชันนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีเบรกมือนะครับเพื่อเวลาเราจอดทางลาดชันนะครับ รถสวยนะรถสวย นะครับคันนี้เดี๋ยวราคาไม่แพงราคาดีนะครับ แล้วก็ เจาะเข้าไปในส่วนของรายละเอียดของรถแล้วกันนะ รายละเอียดของรถนะครับก็เป็น รถ Bigscooter นะครับเป็นสไตล์ครุยเซอร์นั่นเองนะครับที่มาพร้อมเครื่องยนต์750 ซีซี นะครับ54แรงม้าระบบเกียร์เป็น DCT นะครับเกียร์แบบ Dual Clutch 6 speed นะครับเล่นได้ทั้งออโต้แล้วก็ manual ตรงที่ประกับสวิตช์ด้านบนนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับแล้วก็จะมีเครื่องหมายลบอยู่ด้านล่างนะครับก็คือ ตบเกียร์ตรงนี้ทดเกียร์ลงตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านขวารุ่นนี้มีเกียร์ว่างนะครับเมื่อไหร่ที่เราสตาร์ทรถเนี่ยรถมันจะเป็นเกียร์ว่างเดี๋ยวผมสตาร์ทให้เลยแล้วกัน หน้าจอสวยงามนะครับหน้าจอนี่มีรู้สึกจะ24เฉดสีแล้วก็1ออโต้ เสียงเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เสียงท่อเสีย ธรรมดาเราไปขี่สกูตเตอร์เนี่ยเกียร์ออโต้เนี่ยไม่สามารถจะ เร่งได้นะ เวลาขึ้นขาตั้งข้างนะครับรถพุ่งนะคันนี้ไม่พุ่ง ตราบใดที่เรายังไม่เข้าเกียร์นะครับรถจะไม่พุ่งนะครับขาตั้งข้างต้องเอาขึ้นก่อนนะครับไม่งั้นตบเกียร์รถดับทันทีอันนี้เป็นระบบ safety ของตัวค่าย Honda นั่นเองนะครับพอตบเกียร์ปุ๊บเป็นตัว D ก็สามารถจะเดินหน้าได้แล้วค่อนข้างที่จะแรงนะค่อนข้างที่จะแรงแล้วค่อนข้างที่จะพุ่งทีเดียวนะครับคันนี้เลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 7,250 กิโลนะครับต้องบอกเป็นกิโลนะไม่ได้เป็นไมล์นะเป็นกิโลนี่พอเข้าโหมดสปอร์ตปุ๊บเนี่ยไฟด้านข้างก็จะเป็นสีแดงนะครับนี่ครับ อันนี้ผมตั้งแบบ manual เนาะเข้าโหมดสปอร์ตแล้วถ้าเกิดจะตกไปเกียร์1 2 3 4ไฟที่เรือนไมล์ก็จะปรับเปลี่ยนสีไปตามเกียร์นะครับอันนี้ผมตั้งในโหมดออโต้อยู่นะถ้าใครไม่ชอบก็ไปตั้งปรับเปลี่ยนตามสีที่เราชอบได้นั่นเองนะครับ ขออนุญาตนี่ แต่เป็นแต่เดิมนะครับไฟขอทางทุกอย่างใช้งานได้รอบคันเดี๋ยวผมให้ดูไฟรอบคันกันดีกว่านะครับ นี่ครับไฟเลี้ยวไฟท้ายเป็น LED นะครับเป็น Full LED นะครับทั้งคันนะครับ ไม่ใช่เป็นหลอด ฮาโลเจนนะครับ สวยนะครับตัวนี้ก็เป็น ไฟหน้าเป็น Full LED นะครับทั้งไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก โอเค ก็ราคาอย่างที่บอกนะครับราคาเนี่ยมันรถใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงเนาะมัน 520,000 กว่าราคาตอนเปิดตัวนะครับคันนี้ผมขายนะครับที่ราคา 299,000 บาทนะครับคุณได้ท่อ Akrapovic แท้ ได้สีรถที่เป็นสีสวยมากเลยสีน้ำเงินเพราะรุ่นนี้ถ้าเป็นพวกปี 1516 เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีดำด้านนะครับสีมันจะไม่สวยผมว่าสีรถเนี่ยพอเป็นสีเงาเนี่ยมันสวยมันสะท้อนไฟดีมันเล่นกับแสงได้ดีกว่าสีดำด้านนะครับแล้วก็ได้ท่อ Akrapovic ไปด้วยรถสภาพดีไม่มีชนไม่มีล้ม 100% นะครับผมมีการันตีให้เลยนะครับแล้วก็คันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับ 7,250 กิโล แล้วก็ มี book service ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ผมชอบเสียงท่อมากเลย ท่อ Akrapovic ตัวนี้นี่ลงตัวกับเครื่องยนต์ Honda 750 เนี่ย ผมว่า มันทำให้ ขับขี่เร้าใจแล้วสนุกมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ขออนุญาตดับเครื่องนะ อยู่ในห้องแอร์ นะครับ ตอนนี้ผมมี Honda NM4 อยู่ 2 คันนะ จะมีคันนี้เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็นสีดำด้านนะครับ เป็นสีเดิมทั้งคันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมจะลงให้อีกทีหนึ่งคันนั้นรู้สึกว่าจะไม่มีของแต่งเลยเลย เป็นรถเดิมๆหมด แต่คันนี้เป็นรถที่มีการตกแต่งเรื่องของเบาะเรื่องของสีแล้วก็เรื่องของท่อไอเสียมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่าไฟแนนซ์จัดได้ไหมจัดได้นะครับไฟแนนซ์จัดได้ ผมว่านะ น่าจะจัดได้ประมาณ 250,000 บวกๆเลยนะ เพราะว่ารถใหม่มัน 500,000 กว่า เพราะฉะนั้นราคามือสองเนี่ย ในท้องตลาดเนี่ย300,000 กว่าขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น 200,000 250,000 200,000 ปลายเนี่ยจัดได้แน่นอนนะครับ อยู่ที่เครดิตผู้เช่าซื้อ ไฟแนนซ์มีให้เลือกทั้งของราชธานีลิสซิ่งแล้วก็ของกรุงศรีออโต้นะครับผม ดอกเบี้ยก็ใกล้เคียงกันแหละ แต่ว่ากรุงศรีจะได้ 5 ปี ราชธานีได้ 4 ปีนะครับรักไฟแนนซ์ตรงไหนมีประวัติตรงไหนก็สามารถจะมายื่นได้นะครับ ของกรุงศรีนี่วันเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ ผ่านไม่ผ่านนะครับ รับรถได้ภายในวันเดียวนะครับ ถ้าเอกสารคุณพร้อม โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับ รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคัน อันนี้ผมมาถ่ายอยู่ที่บ้านพอดี ตรงที่ร้านที่จอดรถมันเต็มนะครับก็เลย ต้องมาจอดตรงนี้เป็นส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นคู่แฝดต้องบอกเป็นคู่แฝดไหมคันนี้ก็เป็นCTX 700 นะครับ เป็นตัว DCT นะครับ เป็นตัวออโต้นั่นเองนะครับ ก็สังเกตได้ว่าเครื่องยนต์เนี่ยลักษณะเครื่องยนต์จะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวนั้นจะเป็น body ครอบ ตัวนี้ก็จะเปลือยๆหน่อย เป็นลักษณะของรถครุยเซอร์เต็มๆไปเลยนะครับ คันนี้วิ่งน้อยเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดหมื่นกว่าโล ปื๊ดเนี่ย11,600นะ นี่ รถสวยวิ่งน้อยคันนี้สีเดิมจากโรงงาน Honda ทั้งคันนะครับ ไม่มีการเก็บสีมาเลย แล้วก็มีกล่องด้านข้างให้ซ้ายขวาด้วย เดี๋ยวผมจะไลฟ์ต่อจากคันนั้นให้นะครับ เดี๋ยวขายคันนั้นลง YouTube เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดคันนี้ต่อ แล้วก็จะมีคันนึงเพิ่งเข้ามาเหมือนกัน นี่คันนี้ผมไปหมกหมกไว้อยู่ เห็นลายพรางนี่ ลายพรางนี่ไม่ใช่ รถลุงตู่นะ <laughs> ลายพรางทหาร นี่คันนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างก่อนนะครับ เพราะว่าคันนี้ของแต่ง เต็ม เต็มไม่เต็มนี่คุณดู นี่คือของแท้ทั้งคันนะครับ ของแท้ทั้งคันนะ ทั้งจานเบรก ทั้งโช้คหลัง ทั้งท่อไอเสีย โช้ค Öhlins ของแท้ทั้งคัน แล้วก็ต้องบอกว่ารถวิ่งมาแค่300กว่าโล คุณต้องสงสัยว่าเหมือนผมว่า300กว่าโลเนี่ย คุณขี่ไปไหน ขี่ไปร้านแต่งแล้วขี่กลับบ้านแหละ ขี่แค่นั้นจริงๆนะครับ ทะเบียนเลข9สวยด้วยนะครับ ทะเบียนคุณจะซื้อพร้อมทะเบียนก็ได้ หรือคุณจะไม่เอาทะเบียนผมก็เป็นส่วนลดให้ เดี๋ยวรายละเอียด เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลงให้อีกทีนึงนะ เดี๋ยวผมไปขอล้างรถอีกทีนึง เพราะรถคันนี้มาเมื่อคืนยังไม่ได้ล้าง โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม เบอร์ผมก็เป็นเบอร์ 834414111 นะครับ สนใจคันไหนข้องใจยังไง มี อยากได้ข้อมูลตรงไหนโทรสอบถามผมได้โดยตรงเลยที่เบอร์ที่ให้ไปนะครับผมแล้วก็นิดนึงนะครับ เรื่องของรายละเอียดรถเนี่ยรบกวนเข้าไปกดดูในคำว่าเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดของรถแต่ละคันเนี่ยผมจะลงไว้อยู่แล้ว คุณเห็นคลิปเห็นรูปเมื่อไหร่คุณคลิกไปอ่านหน่อย มันจะมีข้อมูลของรถคันนั้นราคาของรถคันนั้น ปีของรถคันนั้น เลขไมล์ของรถคันนั้นเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของลิงก์ที่อยู่ใน ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เป็นลิงก์ที่รวมรถที่พร้อมขาย อัลบั้มนั้นผมอัปเดตทุกวันนะครับ รถมีเข้าออกทุกวัน อันนั้นจะอัปเดตเร็วที่สุดนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ